มีแต่สายบุญ ที่มีจิตใจ อยากจะสร้างถวายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และ ร่างสังขาร ทุกๆหมู่เราของสายยานานาคราชเก้ากษัตริย์สี่ตระกูล เป็นเมือง วัง นาคา แต่ อดีตชาติเป็นวังนาโค ทิพบุรีนาโค ปู่ใหญ่ของพ่อศรีสุทโธ ที่ควบคุมสมบัติทุกหมู่เรา ของพระยานาคของลูกหลานของท่านเก้ากษัตริย์สี่ตระกูล ที่จะมาถวายองค์สัมมาพุทธเจ้า สร้าง ศาลาโบสถ์เจดีย์ และถวายองค์อริยเมตไตร จะลงมาประสูติ65 ปีนี้
ปีนี้ป่ะครับพระอริยะเมตไตรครับ
ใช่พ.ศ. 65 อริยเมตไตรจะลงมาเกิดเลยต้องให้ร่างสังขารมาเปิด ขุมทรัพย์ทองคำพญานาคทุก หมู่เรามาถวาย แล้วแต่ใครจะได้ดอกไม้แดงอันนั้นมาสร้าง นะลูกนะ ถ้าขอได้สร้างแค่ส่วนหนึ่งสร้างพุทธศาสนาส่วนหนึ่งไว้จำเป็นอีกส่วนหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวร เทวดาเราก็มีชื่อนะ มีชื่อเทวดา ขอโทษเงินยังไง เปิดทรัพย์ยังไง นั่นแหละบูชาเงินยังไง ต้องให้ถูกที่ ไม่พูดอะไรมากแล้วจะไปเปิดภพภูมิให้สวดมนต์เปิด
ละเทจคาเมจรุวนาคาเนเคหาวตุมมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวะทราทราวิสเมยครมานาคาเตสันตาสันติเกยังมุนังสาโตเมตุนันโต ธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโร อยัมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตา โอมทิศโอมธงทิศไปทรงอาทิประมาทคู่เห็นพอที่กลมดูเห็นคู่ที่กลมกราบผู้อาบใต้ที่ประอาบเหนือที่ทำพอกอนำคู่สาธุสาธุเยวุนะพุทธานิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆานิมนต์นิมนต์ครูบาอาจารย์ปุรุษีนารอดปุรุษีนารายปุรุษีตาไฟปุรุษีปุรุโกฏปุรุษีมาแปดตนข้าพเจ้าทำการสิ่งใดพูดใดภัยใดยะเบียดเบียนวิธานนโมพุทธายะ ข้าพเจ้าปุรุษีมุนีนาคะเตโชอุกาสายพุทโธพระความหาโอมมหาพุทธินมังระมังข้าพเจ้าจะขอ ปูขาวปูกระทิงกระดิ่งทอง ได้เปิดภูมิเปิดสถานแห่งนี้ด้วยเถิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดอิทธิฤทธิ์เปิดอิทธิฤทธิ์เปิดอิทธิฤทธิ์อิทธิพลพุทโธภควติอิสวาหะยะพุทโธธัมโมสังโฆอุโกสะพะยะเวพุทโธภความหาเตชังมหาราพังพระวันตุเม ระคันตุจุรคันตุอุกาสะสะสะวาพุทโธภความหาเวโรมหาราโภด้วยนะโมพุทธายะโมเปิดฟ้าโมเปิดดินเปิดอากาศเปิดตถะสโนพุทโธภควาติโสอะคารนังพุทโธธัมโมสังโฆอะคารนังพุทธิติตวา หะยะสะมุนเถมันนังพุทโธ มะควาติติตวายะมมนังกตายวิอิติปิโสภความหาธรรมมนังเตติตวามหาเตเตจมหาพุทเนนังสัจเวพุทธา นังสีวิตาเตเตนะมมนังตัตตวาพุทโธภควาติติตวายะมมนังกตายเวเตเตเตธรรมมหาตนังกโลเตปนังสัจเวมนังกตายเวอิติมนังสา สายเวพุทโธภความหาเตกังมหาธรรมมนังคตาติ ทิเตชานา มหา เตชังมหาพุทโธ ภควาติติสวะมหาพุทธานังกะเรติติสวาอายาพุทโธธัมโมสังโฆอาการนังพุทโธติธัมโมติสังโฆติอิติอิติริอิตินานังพุทโธธัมโมสังโฆอาการนังพุทโธภควาติติติสวาหายมรณังพุทโธธัมโมสังโฆอาการนังพุทธิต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 ิสวาหายพุทโธธัมโมธัมมามานังกะริตพังมหาพุทโธมหาวีโรมหาสังโฆอาการนังพุทโธภควติ หิยามหาเตชังมหาปนนังกะเรตพังมหาพุทโธมหาวีโรสะพุทธานังกะราติติ ทังมหาบุญนังเสติวามนังทัตวาพุทโธภควติติทวาหยมารนังพุทโธธัมโมเกิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดอิทธิติสะสวาหะยะมรณังพุทโธภควติติสวาหายะมรณังพุทโธภควติติสัทวาพุทโธภควาธัมมะมหังพุทโธภควติติ
ถึงเวลาแล้วนะ พ่นน้ำให้แล้ว แล้วก็พากันจุดสิคนละ9 ดอก9 ดอกพากันจุดขอดอกไม้แดง ธูปมาจุดสิเดี๋ยวข้าจะสวดเปิด
ยังละหน่อยแล้ว ตีแล้วค่อยๆตี ช้าๆ เก่าเถอะช้าๆ เว ติทัสสะตวา ยะธัมโมติสาธุโนพันเตอาคาลนังพุทโธ ติ สาลเว อาลมนากตายเวติปิจตนังสาโทเมสนนังกะเลตารมมุตโธภควติธัมโมติสังโฆติอิติปิตินันตังกโลมาเตชะทัตวาอายตนังกโรตุติ พุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์ นิมนต์นิมนต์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 อุปสยตมมันเทเตนวามหาเตชังมหาลพังมหาเวโรมหาพุทโธภควาพุทธังเปิดธัมมังเปิดเปิดอิทธิฤทธิ์อุปสยโทภควาติ ติติสวาหะ ยะธัมโมโท เปิดโมทงฟ้าเปิดทงดินเปิดทงอากาศพุทโธติธัมโมสังโฆอาคารนังพุทโธ หลวงปู่พิบูลหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา
โอ้ยปักให้หน่อยอ่ะ
ปักให้เพิ่นแน่เอ้ย ปักใส่เพิ่นใส่ไอ้นั่นน่ะ เพิ่นจุดธูปอยู่
โอ้
ไปจุดไปเบิ่ง
แตกกระจายหมดเลย
เพิ่น เบิ่งไฟน่ะ
เป็นตบะเดชะบารมีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทิน ภูมัสมิงติสาภาเคมหิติกาเตปิอมเหอนุรักขันตุอโรคะเยนะสุเขนะจะ สุปปชัญชนะสัมปันนังสารีนางโพลชนานางอุทกังวรัญจะปริยุนชันตุเทวตาชยมังมังครานุภาเวนะสัพพโสถีพระวันตุเม ธูปเทียนดอกไม้พร้อมบริวารทั้งหลายแด่องค์เทพเทวาเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าปู่ศรีโทย่านาคีศรีปทุมมาเจ้าปู่ขุนวังย่านาคีเวียงนาคานาโคพญานาคทั้งหลายสิ่งของเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ลูกหลานทั้งหลายให้มีโชคร่ำรวยทำมาค้าขายให้เงินไหลกองทองไหลมาจงเกิดมีแก่ลูกหลานทั้งหลายด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ แสงเทียนส่อง 2,600 ปี ที่พ่อจุด ใกล้จะดับ สิ้นสุด ลงแล้วนะ หากสู่เจ้า ยังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับ ทับคำพี แสงพระธรรมรามประเทืองเรื่องส่องรา ส่องแสงจ้า กว่าแสงสูญจำรุนเสีย ใช้แสงฉาด สาดแสงชายไรราคี แสงระวี สีธรรมา งามราวัน แสงระยิบ พริบระยับประดับโลก สิ้นวิโยคโศกวินาศปราบโมหัน แสงประเทืองเรื่องส่องรา มานานวัน ถึง 2,500 กว่า พรรษา การ จงสืบแสงแรงใจเสริมเติมใจสู้ เติมใจรู้เติมใจพัก รักสืบสาน ให้แสงนี้ มีสีสันนิรันดร์การ สืบตำนานงานของพ่อ ทอแสงธรรม แสงเทียนส่อง 2,600 ปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุด รงดอกนา หากพวกเรา ยังถือศีลภาวนา แสงธรรมคงส่องโลกา อย่างถาวร แสงเทียนส่อง 2,000 ปี คำพีเปิด ตื่นเสียเถิดตื่นมาฟังคำสั่งสอน พุทธองค์ทรงตรัสไว้ให้แน่นอน ขอวิงวอนภาวนา ว่าพุทโธ พุทโธสัพพัญญูตญา โน ธัมโม โลกุตโร วาโร สังโฆ มัค คาภะ รัตโท จะอิเจ ตังรัตนังตายัง เยตาสะ อนุภาเว นะสัพพทุกขา อุปัตถวา อันตรายา จานันสันตุ สัพพ สุทิภวันตุโน ธูปเทียนพานดอกไม้ ยก ขึ้นไหว้เพื่อขอขมา กรรมใด ลูกเคยทำเร็วระยำยามตำช้า กรรมนั้นกายวาจาเจตนา ทำผิดไป ต่อไป ไม่ทำอีกแล้วตั้งใจแนวต่อพระศาสนา แทนคุณบิดามารดา ลูกขอลาบวชแทนคุณ ลาแล้วลูกขอลาสู่ร่มผ้ากาสาวพัด ขอพรคุณพ่อแม่ โปรดได้แผ่ใจการุณ ให้ลูกได้เพิ่มพูนร่วมสร้างบุญคือความดี จะอบรมบ่มนิสัยฝึกกายใจ ให้ดีงามทำตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นำให้ทำดี มาราดอกไม้หอมขอนอบน้อมสัพพัญญู แปดคู่น้อมถวายไว้ในคลองคุณพระธรรม องค์รามคือพระสงฆ์ปรงขันน้อมบูชา เทวดาและอินพรหมประนมไหว้ชุรีกร ดอกสอนฉันถือมา อินทวาและดอกเกต วิเศษกระดังงามสาเรเต และดาวเรืองจัดไว้เป็นแถวแถวบูชาแก้วสามประการบริวารเครื่องประดับ นิมนต์รับของข้าเทินดูก่อนเทพยดา นายโรกาเท วโลก พวกข้ามาประชุม มาชุมนุมที่ศาลา มาชุมนุมที่ศาลา ขอให้เทพยดา จงลงมาเป็นพยาน พวกข้ามาทำทาน มีทั้งกายรักษาศีล มีทั้งกายรักษาศีล ขอให้ท่านพระอินทร์ผู้มีศีลจงจดจำ เป็นชื่อใส่แผ่นคำ พวกข้าทำตั้งแต่บุญ พวกข้าทำตั้งแต่บุญ อย่าได้เสื่อมสูญไป ขอจดไว้ท่านพระอินทร์ หากว่าท่านได้ยิน ผู้เจ้าข้าพเจ้าได้เคยสร้างบารมีมา ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ มีโอกาสร่างสังขารพรทิพย์นิพพานพรที่เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมมา 9 ปีเต็มๆ และบรรลุอุบลราชธานี วัดป่าเก้าสิริกุล วัดดอนยูง เมืองลับแลสิริเจ้าฟ้า เมืองเจ้าฟ้าสิริกุล ขุมทรัพย์ทองคำเมืองลับแลของพ่อคำหง และได้บรรลุลานธรรมลานทองของหลวงพ่อปู่ดำอาจารย์ใหญ่ และหลวงพ่อร่ำอดีตชาติของข้าพเจ้าที่ไปถวายปลงผมและมาปราบภพเปิดภพเปิดภูมิ พบวิญญาณและส่งวิญญาณทุกสถานที่ และทรัพย์สมบัติของสายยานาคราช ขุมทรัพย์ทองคำอันมหาศาลให้กับดอกไม้แดงให้มนุษย์ที่เอามาสร้างพุทธศาสนานะเจ้าค่ะ ลูกขอกราบลาเพียงเท่านี้ มีโอกาสลูกจะได้เข้ามา เปิดทรัพย์สมบัติอันร้อยล้านพันปีสถานะที่นี้ เป็นหมื่นหมื่นล้านพันพันล้าน ตั้งแต่วันนี้ด้วยเถิด
บุญผลาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับทุกท่าน